สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้มาอัปเดตมองหลังบ้านหน่อย มองหลังบ้านไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่ ก่อนที่จะรับชมคลิปก็ <coughs> อุ้ยไม่ค่อยอยากร้องเพลงเลย อายไม่ต้องอาย <coughs> ฝากกดติดตามผู้หญิงงามๆที่ชอบทำสวนลีลาท่าทางกวนกวนฮ่าฮ่าหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีอีแม่ก็กำลังให้อาหารฟลิงอยู่ตรงนั้น บ้านรกเชียววันนี้จำได้ไหมแต่งร้าน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา อุ้ยหนอนด้วงหนอนด้วงสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็วหนอนด้วงสวัสดีครับก่อน <laughs> หนอนด้วงเขามีช่องของเขาแล้วนะ คอกี้สองห้าหนึ่งศูนย์แฮปปี้นะคะ
ข้าวไอ้อ้วนมาอีกแล้วหมดแล้วค่ะ
นี่สงสัยจะไม่รอดแล้ว คาดว่าจะไม่รอด ดูอาการแล้วอาการไม่ดีเลย แตงไทยอ่อนนะ คือถ้าไม่รอดก็ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส เดี๋ยวปลูกใหม่ เราก็ไม่รู้สาเหตุ ไม่เป็นไร ปลูกกินเอง ออกแต่ดอกตัวผู้ฮะมีแต่ดอกตัวผู้ ผู้สาว ผู้สาวบ่ออกเลย จะดองหาดองไม่มีเลยผู้สาวเนี่ย เราก็ไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญในการปลูกผัก แต่ก็มีประสบการณ์ในการปลูกผักไง แต่ทีนี้เราก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน แต่พูดถึงหลังบ้านเนี่ยเราไม่ค่อยมาดูนะ เราไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ มองหน้าบ้านงามงามเชียวเนี่ยตอนแรกนึกว่าเขาจะตายนั่นเนี่ย เขากลับงามขึ้นมา อันนี้ก็คือมะเฟืองหวาน มีคนบอกยอดมะเฟืองหวานกินอร่อยนะจ๊ะ ดูดูดูงามไหมเอ่ออ่อมแซบอ่อมแซบเออมีคนอยากจะได้อ่อมแซบเรานะ แต่เราไม่สะดวกที่จะส่งทางไปรษณีย์นะ คือใครอยู่ใกล้บ้านเรา แวะมา ที่หน้าบ้านเราอะมี มีอ่อมแซบ มีผักเป็ดญี่ปุ่น มีผักปลัง เราปลูกเผื่อเลยอะผ่านไปผ่านมา มาเด็ดไป ก้านไปทิ่มทิ่มปลูกได้ อ้วน อันนี้มันเม็ดอะไรนะนี่ เอาเม็ดอะไรมาฝังวะเนี่ย เนี่ย ถ้ากลุ่มปลูกผักเห็นภาพเนี้ย เขาจะรู้ทันทีว่าต้นอะไร เขาจะบอกทันที บางทีเอานู่นเอานี่มาฝังไว้แล้วลืมมันเนี่ย เม็ดอะไร เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอให้เพื่อนในกลุ่มปลูกผักมาเห็นก่อน เดี๋ยวเขาจะบอกเองว่าต้นอะไร เพื่อนในกลุ่มปลูกผักเราเก่งๆทุกคน นี่จำปีแม่ อ้วน โอ้โห เดี๋ยวก่อน หญ้ารกมากเลยด้านหลังเห็นป่ะ เนี่ยหลังบ้านเนี่ยหญ้ารก นี่หมักปุ๋ยไว้ในวงบ่อ ในในวงล้อยาง ใส่ปุ๋ยหมักไปแล้วก็ตักน้ำ น้ำหมักจากเศษอาหาร เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้ำหมักจากเศษอาหาร แต่ เดี๋ยวนี่พาดูนี่ก่อน น้ำหมัก จากผลไม้ เดี๋ยวฝนตก นี่น้ำหมักจากผลไม้เห็นไหม น้ำหมักจากผลไม้ ถ้าหมักได้ที่แล้วจะไม่มีกลิ่นนะ เนี่ย เอาไปรดราดต้นไม้ ทุกอย่างเลยในเนี้ยน้ำหมักจากผลไม้ วิธีทำก็ไม่ยากนะ เอาผลไม้อะไรก็ได้มารวมๆกันได้สามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโล แล้วก็ ใส่ให้มันท่วมๆ พอใส่ให้มันท่วมๆเสร็จแล้วก็คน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  คนน้ำตาลทรายแดงกับพวกผลไม้เนี่ยให้เข้ากัน แล้วก็เปิดฝาคนทุกวันหมักไว้หนึ่งเดือน น้ำหมักผลไม้ต้องต้องระวังหน่อยนึงเพราะเขาเป็นกรด เวลาใช้ต้องใช้แบบเอ่อ นิดเดียว อัตราส่วนนิดเดียวพอละ เพราะว่าความเป็นกรดเขาเยอะ ใส่ต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นพวก ต้นอ่อน พวกต้นกล้าอะไรต้องระวัง มีอะไรก็ใส่ๆไปพวกน้ำหมัก ผลไม้ทุกชนิดเลยผลไม้ทุกชนิดเลย เห็นไหม นี่เราเอามาเติม ชมพู่ที่เราหล่นมาเนี่ยเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเลย พวกชมพู่ชมพู่ที่หล่นมาจากต้น เนี่ยเราก็เอามาหมัก ทำไปเถอะพวกน้ำหมักผลไม้น้ำหมักจากเศษอาหารนะมันทำให้ต้นไม้รอบบ้านเราแบบ ดู เจริญเติบโตงอกงามแข็งแรงดีมากๆ เขียว เขียว เขียวสดงดงาม โอ้โห แบบ superwoman เราก็ไม่ว่างด้วย พี่ตุ้มมางานเยอะ ตอนนี้ไม่มีใครมาช่วย เดี๋ยวต้องเอาจอบมาถากถากเองนะเนี่ย งานหนัก งานเยอะอีกแล้ว จะรอให้เป็นเมล็ดพันธุ์ อ่ะ เธอยี่ห้ออะไรเนี่ยฮะ ฮะ อยากรู้เธอยี่ห้ออะไร <laughs> ปลูกเองบางทีก็ลืมนะ ยิ่งแก่เลี้ยวเลย ตาเอ๋ ต้องเอาเชือกมัดไว้ โน่นโน่นโน่น ติดอีก พอได้อยู่ นี่น้อยหนาพี่หนุ่ยนึกว่าจะไม่รอดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ น้อยหนาพี่หนุ่ยนึกว่าจะไม่รอดแล้วนะ โอเคอยู่ แต่อยู่ติดกับไอ้นี่ ปุ๋ย ปุ๋ยหมักกันเนี่ย คือใส่อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเศษผักเศษผลไม้เศษอะไรก็แล้วแต่เอามาหมักในนี้ได้ไง พอฝนชะ ฝนตกลงมาหนักๆก็จะชะปุ๋ย ให้ราก ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย ดูดอาหาร ตรงนี้เป็นข่า เราถอนข่า เอาใบข่าไปหมกทำปุ๋ยใส่ต้นมงต้นไม้ เดี๋ยวไหลมานี่ก่อน ผักหวานบ้านนะจ๊ะ เห็นยอดไหม เด็ดยอดไปกิน ตัดกิ่งปักชำ เอากิ่งไปตัดปักชำแล้ว เดี๋ยวต้องบอกทุกคลิปเพราะว่าจะมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามานะ เพื่อนใหม่ๆจะเข้ามาเยอะเลยตอนนี้ ตัดกิ่งปักชำได้นะจ๊ะผักหวานบ้านเนี่ย เนี่ยตัดตรงเนี้ย เห็นป่ะ เห็นใต้ข้อไหม ตัด ตัด ตัดตรงนี้เลย แล้วเอาทิ่มลงดิน เนี่ย กิ่งแบบเนี้ย ติดหมด ทุกอย่างที่เห็นในนี้ก็คือกิ่งปักชำนะ ผักหวานบ้าน ผักหวานบ้านในเนี้ยกิ่งปักชำทั้งหมด เนี่ย แล้วพอเขาสูงมาเราก็ตัดไปปักชำอีก แล้วเขาก็ติดง่ายจริงๆ เนี่ยหอมแซ่บ ตำลึงหวานหรือเบญจรงค์ห้าสี เอ่อ บุษบาริมทาง คือชื่อเยอะอะ ชื่อเยอะอะ แล้วแต่จะเรียก เอาไปอ่อมใส่อ่อมแกงอ่อมได้ แล้วก็เอาไป แกงจืดต้มจืดใส่มาม่า แกง กะทิก็ได้ อร่อยมากนะเนี่ย บำรุงสายตาบำรุงเลือดได้ดีมากเลย ตัดกิ่งปักชำก็เกิดง่ายๆ แต่ ถ้าใครไม่อยากให้เขา ลามไปเป็นป่าเป็นดง ยังไงก็ต้อง จำกัดพื้นที่ให้เขาอยู่แค่นี้ ให้เขาอยู่ในกระถางเนี่ย แต่อร่อยมากเลยนะ อยากให้ปลูกนะ พวกตำลึงหวานเนี่ยรสชาติคล้ายๆอะไรหรือเปล่า รสชาติคล้ายๆตำลึงเถาอ่ะ ถ้าใครไม่เคยกินลองไปหามากินดูนะ เนี่ยเราชอบใส่ต้มมาม่า เด็ดยอดมาใส่มาม่าพวกใบเนี่ย กิ่งกันจะทิ่มตรงไหนก็ขึ้นเนี่ย สมมติเราจิ้มตรงเนี้ย เนี่ย เด็ดยอดหน่อย เห็นป่ะ เนี่ย คือจิ้มตรงไหนก็ขึ้นนะ พวกเนี้ยติดง่าย เด็ดเด็ดเด็ด ใบไปกิน เขากรอบมากนะ เด็ดกินสดๆกับส้มตำก็อร่อย กินกับส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้แซ่บแซ่บเป็นตาแซ่บแท้ อืมนี่ เดี๋ยวก็ติด รากเดินง่ายจะตาย ยังไม่รู้เลยอะไร ชอบกินเม็ดอะไรก็แล้วแต่มาฝังฝังเลย แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าคือต้นอะไร <laughs> สงสัยจังถอนหน่อยนะถอนถอนดีไหมเนี่ยถอน ถอนดีไหม ต้นอะไรวะ <laughs> ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวให้เพื่อนมาตอบ เพื่อนในกลุ่มปลูกผักอะเก่งๆ เนี่ยละมุดนะเนี่ย ว่าจะถอนทิ้งเนี่ย อุ้ยตายแล้วติดลูกด้วยเหรอ ละมุดในกระถางนะคะ เฮ้ยเดี๋ยว ละมุดในกระถาง มีคุณเพลี้ยด้วยคุณเพลี้ย เมื่อก่อนติดลูกดกดกดกมากนะละมุดในกระถางเนี่ย ดกจริงๆ ดกอยู่ปีเดียว ดกอยู่ปีเดียวแล้วก็ เงียบ อย่างว่านะอยู่ในกระถางนะ มีอยู่สองต้น เนี่ยดูมะนาว อันนี้มะนาวแป้นดอกพิเศษ ที่เราตัดแต่งกิ่งไปนะ หลังบ้านไม่ค่อยมาดูแลเลย เดี๋ยวพาดู นี่น้ำปุ๋ยคอก น้ำหมัก อันนี้จะมีพวก ปุ๋ย เออเดี๋ยวจะเอาปุ๋ยคอกมาใส่ต่อ อันนี้มีพวกน้ำหมัก เอ่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ แล้วเราก็เอาน้ำปุ๋ยคอก เอาปุ๋ยคอกมาใส่ เนี่ยละลายหมดแล้วปุ๋ยคอกเนี่ย ใส่เลยเนี่ย ใส่ไปเถอะ ไม่ต้องผสมน้ำอ่ะ ใส่ใส่ไป ไม่ค่อยมาสนใจดูแลหลังบ้านเท่าไหร่ ดูแต่หน้าบ้าน เนี่ย แล้วก็ตักใส่ใส่เดี๋ยวเอานะเอาปุ๋ยคอกมาเทใส่เลยเนี่ยเนี่ยปุ๋ยคอกอะ ฝาก็แตกวะ กรอบแตกถังพวกเนี้ยถังอะดีแต่ฝาน่ะ เกรดพลาสติกเนี่ยคนละเกรดเลย ต้องถังดำ ฝาจะเหนียว ถังดำถังน้ำเงินน้ำเงิน เนี่ย เห็นป่ะเราก็เอาอะไรมาทิ่มทิ่มไว้นี่ก็โหระพา คะน้าเม็กซิโกมาทิ่มไว้ นี่หนานเฉาเหวย เอาไว้หมักไล่แมลง เริ่มเห็นผลจากการเอา พวกนี้เอาไปใส่ เอาไปใส่ตามต้นมะเขือเปราะ ที่ชอบเป็นโรคอ่ะ นี่ นั่นแหละ เริ่มละ กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบพันดกนะจ๊ะ นี่ นี่ เดี๋ยวเก็บเก็บ เก็บ เมล็ดพันธุ์ไว้ เขาออกให้กินบ่อยๆเนี่ย เนี่ยออกมาให้กินเรื่อยๆโอ้จำปีแม่สูงแล้วนี่ จำปีแม่สูงแล้ว มะม่วงหาวมะนาวโหหิว เอามาปักเอามาจิ้มไว้เนี่ย ผักปลัง เห็นไหมเป็นไรไม่รู้ อืมกระเจี๊ยบ เดี๋ยวค่อยมาตัดแต่งใบ ตัดแต่งทำสาว ทงเทงทงเทงฟริ้งตามมาตามมา เนี่ย มีอาการใบเหลือง ไม่รู้เป็นอะไร หรือจะได้ไนโตรเจนสูงเกินไป เก็บไว้ มองหลังบ้านไม่ค่อยจะดูไอ้ค่อยสนใจ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวตัดใบ ตัดใบออก ริบใบออก แหมลืมเอามาฟริ้ง จำปีแม่เหลือสองต้น ต้นนี้กับต้นนู้น คาคา คาอันนั้นเฉาเว่ย อันนี้ ถ้าไม่นี่แตกยอดแล้วไปตัดเขาเพราะว่าเป็นแคนเกอร์นะ นี่เป็นมะนาวตัดที่ตัดกิ่งปักชำ แบบควบแน่น เอามาลงไว้ แต่เขาเป็นแคนเกอร์ไงใบจุดๆอ่ะ เราก็เลยแบบ ตัดใบเขาทิ้ง เฮ้ยวนมาหามะนาว มะนาวเป็นดอกพิเศษนะจ๊ะ วันนี้พาวนมาหามะนาวแล้ว โอ้ย เห็นไหมเริ่มติดลูกดก อีกรอบแล้ว น้องชายเก็บไปหลายรอบ เราก็เก็บไปหลายรอบ มา มา ติดลูกดีจริง สมชื่อ คุณแม่ลูกดก แป้นดกพิเศษ เป็นตะดกจริงๆ อืม ดกสมชื่อเขา ติดดอกออกผลดี ใส่ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่เข้าไปเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยถังน้ำหมักจากเศษอาหารนะเนี่ย สอนมะนาววะ สอนมะนาว สอนเด้เด้ ดูดู นะ ดกทุกต้น ดกทุกต้นจริงๆ นี่ก็เริ่มอันนี้กิ่งตอนที่เราตอนเองเนี่ย เนี่ยกิ่งตอน เริ่มติดลูกกันแล้วนี่ น้ำหมักถังใหญ่นั่นแน่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม สวยงามไหมเออ เดี๋ยวหาอะไรมา คนๆหน่อย มีน้ำหมักตั้งหลายถัง เนี่ยน้ำหมัก สองถังก็น้ำหมักจากเศษอาหารทั้งนั้นเลย เนี่ย เต็มแล้วเต็มแล้วเดี๋ยวต้องกดกดเอาออกไปนี่ นี่นี่ด้วยเห็นไหม ถ่ายจากถังนี้มาใส่ถังนี้แล้วก็หมักไว้นานๆยิ่งเป็นปียิ่งดี ส่วนนี่ สองถังเนี่ยถังเนี่ยเป็น หมักไว้เป็นปีๆแล้วถ้าหมักไว้นานๆแล้วเขาจะเป็นแบบนี้นะเห็นปะเขาจะเหมือนละลายแล้วอะ เนี่ย เขาจะเหมือนละลายแล้ว ยิ่งหมักนานๆก็จะละลายเป็นน้ำไปเลย แล้วเป็นอะไรที่ต้นไม้ใส่ต้นไม้ต้นไม้งามจริง อยากให้ทุกคนทำน้ำหมักจากเศษอาหารนั้นมันทำไม่ยาก นี่เห็นไหม ที่เราต้องทำใช้แบบเยอะๆเพราะว่าใช้ดีต้นไม้ชอบ เอาเศษผักมารวมกันนะเนี่ยอย่างเงี้ยเราเคยทำคลิปไปละ เศษผักรวมกันสามกิโลนะไอเนี่ยละลายเป็นน้ำแล้วเพราะเราไปตักอันนู้นมาใส่มาหมัก เนี่ย น้ำหมักจากเศษอาหารเนี่ยเอาผักมารวมกันสามกิโลนะน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลนะทำเหมือนน้ำไอ้นั่นเลยไอ เอ่อน้ำหมักจากผลไม้อ่ะสามกิโลน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลใส่ไปแล้วก็ใส่น้ำให้เต็มถังเอ้ยใส่น้ำให้ท่วมๆคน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  ทิ้งไว้หนึ่งเดือนแต่เปิดฝาคนทุกวันนะ ทิ้งไว้หนึ่งเดือนเอามาใช้ได้ แต่ส่วนมากเราก็จะ เก็บไว้ให้มันนานๆอ่ะ แล้วก็ค่อยค่อยเติมอาหารคือเป็นหัวเชื้อแล้วทิ้งไว้หนึ่งเดือนเขาก็จะเป็นการเพาะเชื้อจุลินทรีย์แล้วพอเป็น พอเพาะเชื้อได้ที่แล้วเติมอาหารต่างๆได้เลย ให้เขาเพาะให้เป็นหัวเชื้อก่อน จ๊ะเอ โชว์อีกแล้วโชว์จัง เพื่อนเก่าๆเนี่ยเห็นบ่อยละเฮ้ยโชว์จังโชว์จริง <laughs> มันเอาเป็นดอกพิเศษ มันดกสมชื่อนะ มันดกสมชื่อ ตอนกิ่งขยายพันธุ์ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็น ถ้าได้มาแบบดีๆนะก็ ตอนกิ่งขยายพันธุ์เขา เพื่อที่จะได้ มีพันธุ์ ให้เราได้ปลูกได้เพาะกันอีกเยอะแยะมากมาย ถ่ายไม่หวานไม่ไหวเพราะเขาดก เก็บกินไปหลายรอบแล้วน้องชายมาเก็บไปกับน้องสะใภ้ก็ เขาก็ทยอยออกมาจริงๆอะเราเติมฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่กับน้ำหมักจากเศษอาหารนะ อันนี้อันนี้เราใส่น้ำไว้ ให้คลอรีนมัน ให้คลอรีนมันระเหยไป เดี๋ยวเราก็จะตักพวกน้ำหมักเนี่ยใส่หนึ่งขันฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่อีก คือเราไม่มีสูตรตายตัวนะ อย่าง เดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า บางคนอาจจะเราไม่มีสูตรตายตัวเราใช้ของเราแบบนี้มาตลอด แล้วก็เนี่ยกระบวยกระบวยแบบเนี้ยมอมมอมแมมแมม นี่นะแบบนี้นะ เดี๋ยวเอาออกไปก่อน เราก็จะตักใส่แบบนี้ เนี่ยอย่างเงี้ย มีเศษอาหารนิดๆหน่อยไม่เป็นไรหรอกเนี่ย ประมาณนี้แล้วก็ใส่เลย เนี่ยแบบนี้นะ เนี่ยคือการบำรุง ต้นมะนาวหรือพืชผักทุกชนิดได้ ในน้ำหมักจากเศษอาหารนะค่อนข้างมีสารอาหารครบถ้วนนะ เราใส่ทุกอย่างที่มนุษย์กินมนุษย์กินเข้าใจป่ะ ทุกอย่างที่มนุษย์กินน่ะน้ำมงน้ำมันก็ยังใส่เลยเห็นป่ะเห็นลอยๆไหม เนี่ยน้ำมันก็ยังใส่เข้าไปเลย คือเป็นถังเป็นถังหมักจากเศษอาหารที่ใส่ของกินทุกชนิด เปลือกกุ้งเปลือกหอยเปลือกปู ได้แคลเซียมอีกต่างหากกระดูกสัตว์ได้หมดทุกชนิดได้หมดเลย นี่แหละที่เราเอามาทำเอามาบำรุงต้นไม้เรา ทำให้ต้นไม้รอบบ้านงาม เนี่ยแล้วทีนี้เราจะใส่ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่เข้าไปเราเคยทำคลิปที่เทฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ไปแล้วกะเอา คือเราไม่มีสูตรตายตัวไงเราก็กะเอาเองเลย เนี่ยแล้วเราก็คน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 เดี๋ยวก่อน คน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 ก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใส่ได้นะแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ย เนี่ยสาดเข้าไปแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ยแล้วก็ใส่แบบเนี้ยทุกกระถาง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่มาใส่ บำรุงหน่อย ลงเรือน้อยใช่ป่ะเออใช่ถูกต้อง ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนห้วยละหาน มีทั้งบัวตูมบัวบานดอกใบไว้ก้านงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ พึ่งตอมหอมบินดมกลิ่นบัว ซ่อนตัวรำพันฝันไฟ เหมือนดนตรีชโลมกล่อมใจ ฟังยิ่งฟังไป ลำเราหรือไทยลำพองใช่เปล่าร้องถูกไหมปองจะเด็ดบัวบาน ครวนคิดนานวันเจ้าของ ใช่ป่ะ บัวไม่มีเจ้าของจะชมทั้งสองประทุม พอแล้ว ขอให้เพื่อนๆทุกคน จงทำคลิปเดี๋ยวนี้ในขณะที่ดูเรา อย่ามัวเสียค่าเน็ตไปวันๆเราต้องกระทงกระทุ้ง กระแทก <laughs> เพื่อที่จะให้เพื่อนๆทำคลิปกันอุ๊ยลืมไปนี่นี่ มอมรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินใครสนใจหม่อนนอก หม่อนแปลกๆชอบปลูกหม่อนไปที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ตอนนี้เราเพิ่งจะเห็นว่าน้องหนวดเข้าไปพัทลุง ไป อาจจะทำฟาร์มหม่อน <laughs> เพิ่งจะแอบไปเห็นไม่ย่องย่องเอ๊ะทำไมคลิปหายไปนานเลยย่องย่องไปดูซะหน่อย อืม แต่ก็ตามไปที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ แล้วก็เพจเกษตรนอกโรงเรียน เพจเอ่อมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมนะจ๊ะ จะได้รับความรู้เกี่ยวกับหม่อนจากผู้มีประสบการณ์ที่แท้จริง นะจ๊ะ รอติดตามเอ่อหม่อนพัทลุงของน้องหนวดนะจ๊ะ <laughs> เพิ่งจะเห็นนะพอดีแบบ เอ๊ะไม่เห็นลงคลิปเลยต้องไปตามดูในเพจเกษตรนอกโรงเรียน แต่แต่แอบส่องเฉยๆไม่ได้เข้าไปคอมเมนต์ใดๆทั้งสิ้น ทำไปทำอุ้ยขยันมากเลยทำไปเดี๋ยวพี่รอเกาะกินแล้วกัน <laughs> เกาะกินตอนแก่ โอ้ เดี๋ยวจะปลูกเยอะๆเลยเนี่ยหนานเฉาเว่ยเนี่ย เรารู้สึกว่าเขาไล่แมลงได้นะ ยิ่งทำพวกผักพืชขมจะรักษาพวกโรคใบเขียวใบเหลืองใบด่าง เอ่อ พวกไวรัสต่างๆของพืชได้หรือเปล่าไม่แน่ใจกำลังทดลองอยู่เนี่ย โดยที่เด็ดเอาอย่างเงี้ยไปใส่ใน กระถางมะเขือเปราะ พวก ตระกูลมะเขือต่างๆนี่แหละ ให้เขาย่อยสลาย ก็สังเกตจาก ต้นตะลิงปิงนะ ไม่มีแมงหวี่มาเกาะแล้วนะ แมงหวี่จะเห็นชัดเจนมากนะ ที่ไม่มีแมงหวี่มาเกาะอะ ถ้าถ้าสังเกตดีๆนะ เพื่อนๆที่ที่ได้ทดลองทำไปแล้วเนี่ย ให้สังเกตดีๆนะ ว่าถ้าเขาย่อยสลายไปแล้วเนี่ย เราจะไม่เห็นแมงหวี่อ่ะมาบินวน ที่ต้น ต้นไม้อ่ะ แปลกดี แต่ต้องรอให้เขาย่อยสลายนะ ใส่ไปเยอะๆเลย ดูสิ หวานเป็นลมขมเป็นยาใช่ไหม จะดูซิว่าเขาจะ เอ่อรักษาพวกโรคไวรัสของพืชได้บ้าง หรือเปล่า เราก็เป็นนักทดลองอยู่ ช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นนักทดทดลอง แต่จะ คงทดลองกันอีกยาวอ่ะ เพราะว่าการทดลองมันต้องใช้เวลา อุ้ย ว่าไงจ๊ะ ลูกใหญ่ดีเนี่ย เนี่ย ทงเทงเนี่ย ลูกใหญ่ดีนะ เนี่ยลูกใหญ่ดี มีต้นเนี้ยที่ลูกใหญ่เนี่ย ทงเทงสรรพคุณเขาเป็นยาเย็นไง เวลาใครมีอาการเจ็บคอ เจ็บคอเนี่ย เด็ดลูกทงเทงเนี่ยไปกิน เด็ดเด็ดลูกทงเทงไปกิน มันชุ่มคอ แล้วก็ช่วย ช่วยให้หาย ไอได้ พอสมควร ไปหาอ่านในอภัยภูเบศรเอาเด้อ ไปที่เว็บไซต์ของอภัยภูเบศร เป็นไงจ๊ะ เดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวอาจจะลองทดลองหน่อย อันเนี้ย มะนาวหรือส้มเนี่ย จำไม่ได้ แล้วนี่มาจากไหนนี่ <laughs> เม็ดหล่นตรงไหนมาขึ้นตรงนั้นน่ะเนาะ เออ ดี ทงเทงขึ้นง่าย อันนี้น่าจะส้มเปล่า มะเขืออะไรวะ ไหนมะนาวไหนส้มเนี่ย โธ่ชฎาพรช่างสับสน โอ้ย ไปละ อย่าลืมนะจ๊ะ ขอให้เพื่อนๆขยันนะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะที่ทำช่อง YouTube อยู่ตอนนี้ พยายาม ขยันมุ่งมั่นจัดสรรเวลาเด้อ นะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้สุดชีวิตเลยตอนนี้ อยากให้ทุกคนมีรายได้ พูดเนี่ยกระทุ้งทุกวันเนี่ยอยากให้มีรายได้ เพราะเวลาเราแก่เฒ่าชราไปแล้วเราไม่มีแรงแล้วเนี่ยที่เห็นเห็นที่เราปลูกอยู่ทุกอย่างเนี่ยวันใดวันหนึ่งเราแก่เฒ่าชราหมดเรี่ยวแรงเรายังพอมีเงินจากช่อง YouTube ให้กินบ้าง เนาะ ไปละ ยาวหน่อยนะคลิปนี้ แค่นี้นะ